สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ และในวันนี้เราจะมาเปิดร้านกาแฟกันนะครับ วันนี้ผมจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งร้านเราก่อนเลย เฮ้ยนี่ไงร้านแรกเลย เก็บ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  เก็บมา เฮ้ยอันนี้เหมือนนมเลยอ๋อมิวใช่นม เสร็จยัง โอ้กาแฟร้านนี้ทำโคตรช้าเลยท่านผู้ชม โอ้ยได้แล้วนี่ไง น่ากินเปล่า coffee แล้วก็เอามาวาง นี่ แล้วก็ทำต่อ สูตรเดิม เฮ้ยทำไมสีมันเปลี่ยน เมื่อกี้มันสีแดงผมจำได้ตอนนี้มันออกเป็นสีน้ำตาลแล้ว ไปเก็บวัตถุดิบต่อ อันนี้ร้านของชาวบ้านเขา นะขอดูร้านชาวบ้านโอ้โห ท่านผู้ชมดูร้านชาวบ้านเขาดิ มีเครื่องทำกาแฟอย่างเยอะเลย โอ้โหมี6เครื่องอ่ะ โอ้สุดยอด แสดงว่าเปิดมานานเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บวัตถุดิบก่อน เก็บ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  แล้วทำไมผมได้เจ้ากล่องเขียววะเนี่ย ไอ้กล่องเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ เหมือนบลูเบอร์รี่เลยเว้ย อาจจะเป็นกาแฟรสบลูเบอร์รี่นะ อาจจะดีก็ได้กาแฟรสบลูเบอร์รี่ มันมีไหมว่ากาแฟรสบลูเบอร์รี่อ่ะ เฮ้ยผมได้กาแฟใหม่มาแล้ว กาแฟสูตรคลาสสิกเบียร์ มันเป็นกาแฟนะ โอ้ยเวล2แล้วเดี๋ยวทำอันใหม่กัน อันนี้จะได้สูตรอะไรอ่ะ เฮ้ยมีลูกศรชี้ ชี้ไปไหนวะ shop เหมือนผมจะต้องซื้ออะไรแล้วแหละ เนี่ยเข้าไปใน shop สิ อันนี้เครื่องทำกาแฟกูมีตังค์เท่าไหร่โอ้โหอีกนิดเดียว61บาทเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวได้68บาทเดี๋ยวมาซื้อ ตอนนี้มี57บาท โอ้เข้ามาแล้วก็กระตุกเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บสูตรก่อนเก็บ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  ได้มาแล้ว เสร็จยัง สวย เฮ้ยกาแฟรสใหม่ เอาไป ทำไมยังไม่มีใครมาซื้อผมเลยเนี่ย เฮ้ยได้76บาทแล้วไปซื้อกัน นี่61บาท ซื้อ61บาทไปก่อน ซื้อเรียบร้อย ไปโอ้ยรถโผล่มาจากไหนวะเนี่ยรถใครอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมรถใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เรียกค่าเสียหายซะหรอก ไอ้นี่ใครเนี่ย เฮ้ยใครวะน่ะ ใส่สูทยังรอเลย โอ้กาแฟผมโดนซื้อไปแล้ว ตอนนี้เหลือแก้วเดียว เชฟ โอ้กาแฟรสใหม่ รสอะไรไม่รู้ชื่อยาวบืดเลย โอเค นี่ตอนนี้ผมได้มาอีกหนึ่งเครื่องแล้วก็วางไปเลย โอ้เครื่องนี้มันจะเตี้ยกว่าไอ้เครื่องแรกหน่อยนึงแต่ผมว่าประสิทธิภาพคงจะดีกว่า เพราะว่ามันแพงกว่าเก็บมา ผมว่าก่อนเราจะมาขายกาแฟ เราไปคณะไอ้นี่ตลกเลยนะเนี่ย คนอะไรถือของซ้อนกัน4อันได้โดยไม่ตก แล้วก็เดินชิวๆด้วยนะ อีกอันหนึ่ง ครบแล้วเหรอ เดี๋ยวมันขาดอีกอันหนึ่งเนี่ยอ๋อครบแล้วครบแล้วโอเคโอเค แล้วก็อันนี้ก็ใส่เครื่องใหม่ของเราเลยประเดิมเลยนี่ ใส่เข้าไป ดูซิมันทำงานยังไง ชึบจะซูมจะซูมชึบโอเค โอ้ อันนี้ทำช้าหรือทำเร็วกว่า17วิอันเนี้ยอ๋ออันนี้ได้แล้ว เฮ้ยทำไมเครื่องแรกแล้วมันไวจังวะ เก็บต่อ เดี๋ยวได้91บาทเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องใหม่กัน เครื่องถัดไปมัน91บาท เวล3แล้วจ้า ได้แล้วใช่ไหม โอ้สียังสวยเลยแก้วอ่ะ อร่อยอีกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เก็บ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  โอเค เฮ้ยได้95บาทแล้ว ปะ ซื้ออย่างอื่นกัน มันมีหลายร้านด้วยท่านผู้ชมไอ้ร้านนี้คือร้านอะไรเอ่ย เนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนกเหรอ นกอินทรีมันไม่เหมือนนกอินทรีเลยนะเนี่ยมันเหมือนนกพิราบมากกว่านะเนี่ยอ๋อเป็นสัตว์เลี้ยง โอ้เป็นร้านขายสัตว์เลี้ยง อ๋อใช่มันก็บอกอยู่ด้วยว่าร้านขายสัตว์เลี้ยง อันนี้ร้านเอียงวะ เข้าไปดูกันเร็วๆนี้ แสดงว่าร้านยังไม่เปิด มาซื้อกาแฟซื้อเครื่องทำกาแฟต่อ โอ้ยมีซื้อถาดด้วยท่านผู้ชม โอ้โหงั้นซื้อถาดเลยผมว่ามันต้องใส่วัตถุดิบได้เยอะขึ้นใช่ไหม ผมซื้อถาดมาแล้ว ไหนขอดูซิดูซินี่ร้านเราร้านแรก ร้านแรกมันก็จะดีอย่างนี้แหละ โอ้กาแฟผมขายหมดอย่างรวดเร็ว อร่อยอะสิใช่ไหม ไหนขอไปเดิมถาดใหม่เลยดิว่ามันดีแค่ไหนกันเชียว ที่เห็นภาพมันกระตุกกระตุกอย่างนี้นะท่านผู้ชม มันก็คงจะเป็นที่เซิร์ฟแหละไม่ได้ก็เป็นที่โทรศัพท์ผมแหละโอเค แล้วก็ไปเก็บอีกอันนี้เก็บได้กี่อันวะไม่ได้นับลืม ชึบชึบ1แล้วนะ2 3 4กูได้กี่อันวะ ได้เท่าเดิมเหรอ อ๋อได้4อันเหมือนเดิมแล้วกูจะซื้อถาดมาทำไมวะเนี่ยอย่าบอกนะซื้อมาเพื่อสวยงามอ่ะ ทำไป เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวเก็บต่อเลย เดี๋ยวคราวนี้ไปซื้อเครื่องแล้ว ชึบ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 วัตถุดิบ เต็มแล้ว โอ้ร้านนี้พื้นสวยจัง เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวเอาเขามั่ง เดี๋ยวมีตังค์ผมซื้อแน่ เวล4แล้วจ้ะ ตอนนี้กาแฟเริ่มเกลื่อนลูกค้าไม่ค่อยมี เดี๋ยวไปหาซื้อกันโอ้ยลูกค้ามาแล้ว วู้ฮู้ มาซื้อเครื่อง90 บาทใช่ปะ อุ้ยซื้อ125ไปเลย ไม่ใช่เว็บ125แต่เป็นเครื่องทำกาแฟ125รุ่น125ฮึบประชับประชับ มาวางเครื่องกัน โว้อุ้ยเครื่องสวยเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องแจ่มเลย โอ้โหกาแฟผมหมดอย่างรวดเร็วเป็นไงร้านผมเริ่มขายดี เก็บวัตถุดิบต่อ เราต้องรีบรีบทำตังค์แล้วท่านผู้ชมตอนนี้กำลังขายดี ช่วงกอบโกย ได้มาแล้ว มาประเดิมเครื่องใหม่เลยอะไป กดสูตรไม่ได้อะอ๋อต้องการส่วนผสมเพิ่มโอ้โหใช้ส่วนผสม5อย่าง เครื่องใหม่ใช้ส่วนผสม5อย่าง แสดงว่ามันต้องได้ของใหม่แน่นอน ได้สูตรกาแฟใหม่ ใช่ไหม ทำไป ใส่กาแฟไป กระตุกกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึง ชึบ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  เก็บของไม่ค่อยจะขึ้น โอเคได้มาแล้ว เฮ้ยผมอยากได้พื้นใหม่อย่างเขามั่งอ่ะ ดูดีพื้นเขาแบบอย่างสวยอ่ะ เอาใส่เครื่องนี้ไปก่อน ไอ้เครื่องนี้รอนานแล้ว อันนี้กาแฟอะไรสีดำๆ อุ้ย อันนี้เหมือนกับชานมไข่มุกเลยว่ะดูดิเหมือนปะ ใส่เข้าไป เอากาแฟนี้มา อีก3 วิใช่ไหม เอามา แล้วก็วางขายเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันซื้อพื้นยังไง ชั้นวางอ่ะชั้นวางนี่ก็25 บาทเวล5แล้วอ๋อนี่ไงซื้อพื้นนะถ้าเป็นพื้นสีฟ้าเท่าไหร่วะ พื้นสีฟ้า10 เพชร แล้วพื้นแบบนั้นเท่าไหร่วะ พื้นแบบชาวบ้านเขาอะ ผมว่ามันต้องแพงแน่เลยวะ อ๋อนี่ไงลูกค้าเรา โหแป๊บเดียวหมดอะ ขายแป๊บเดียวหมดอะขายยังดี โอ้ยได้สูตรใหม่มา มันอ่านว่าไงวะ cinnamon นะ cinnamon มันมีจริงๆใช่ไหมไอ้ cinnamon บนโลกใบนี้ ก็คงจะมีอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อถาดแล้ว โอ้มีกาแฟสูตรใหม่แล้วผมเห็นกาแฟสูตรใหม่ เป็นกาแฟแก้ว เฮ้ยไปดูถาดใหม่กันท่านผู้ชม ถ้าถาดไม่ถูกใจเดี๋ยวซื้อเครื่องมาอีก บ้าเครื่องแล้วตอนนี้บ้าเครื่อง อันนี้200กว่าบาททำไมแพงจัง โคตรแพงเลย200กว่าบาทนะ เดี๋ยวซื้อถาด200กว่าบาทดีกว่าท่านผู้ชม ผมซื้อพื้นดีกว่าพื้นร้านเรามันแบบไม่แจ่มเลย โหพื้นแม่งแพงเอาสีแดงไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยนี่เป็นไง ดูน่าอยู่ขึ้นไหม น่าอยู่ขึ้นมานิดนึงไปซื้อถาดกัน รถสีเขียว มาซื้อถาด โหถาดต่อไปแม่งแพงนี่อันนี้หนึ่งได้มาแล้วถาดสีฟ้า อันนี้มันบอกว่าเก็บได้6อันน่ะถ้าเก็บได้6อันก็ดีเลย จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ เก็บได้6อันจริงเหรอ1 2 3 4นี่มันแค่4อันเองไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันเก็บได้แค่4เองอ่ะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรจะเป็นแมปอะไร Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมสงสัยว่า ไปดูกับผมกันแป๊บนึง ว่าทำไมถาดผมมันถึงไม่เปลี่ยนแปลง อย่าบอกนะว่ากูไม่ได้กดใส่นั่นๆผมขอไปลองหน่อย ใช่ไหมหรือผมไม่ได้ไปกดใส่วะ ไหนๆคลิปนะ โอ้โหไอ้บ้าจบคลิปอยู่แล้วเพิ่งจะรู้วิธีการใส่ถาดโอ้โห ไว้เจอคลิปหน้าผม ไปแล้วโอ้โหโง่ตั้งนาน